สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับวันนี้9ไปกับเมี่ยวนะฮะก็พาเพื่อนๆมาที่ร้าน Vantage Point นะฮะเป็นร้านอาหารนี่ที่วิวดีอีกร้านอาหารหนึ่งนะฮะในกรุงเทพนะอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับอยู่ที่บริเวณชั้น 2 นะครับ เรามาดูเมนูรายการอาหารกันนะครับที่นี่เนี่ยเขามีราคาให้เราเลือกถึง 3 ราคาด้วยกันฮะแต่วันนี้เรามาทานกันในราคา 998 บาทนะครับหรือว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากได้เมนู special นะฮะในราคา 1399 เนี่ยเขาก็จะให้เราเพิ่มอีก 1 เมนู special นะฮะแต่ว่าเพื่อนคนไหนที่อยากได้เมนู special เป็น 2 จานก็คือจ่าย 1799 นะครับแล้วก็อันนี้นะฮะเป็นเมนูหน้าตานะฮะเราทานกันแค่998 นะครับก็เราก็สามารถที่จะสั่งเมนูอาหารตามนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับทุกเมนูในรายการที่อยู่ในเมนูเล่มนี้สั่งได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเมนูไก่นะฮะเมนูเป็ดหรือเมนูปลานะครับต่างๆหรือว่าใครที่อยากจะทานเป็นพวกไส้กรอกสเต็กเนื้อพิซซ่า seafood on ice หรือว่าจะเป็นพวกขนมหวานเนี่ยข้างล่างก็มีหมดเลยนะครับคิมโบเร่ไอศครีมนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยก็เป็นพวก appetizer ก็จะมีพวกเฟรนช์ฟรายต่างๆนะครับมีขนมปังมีไก่ทอดนะครับแล้วก็มีเป็นซีฟู้ดทอดนะครับแล้วก็มีน้ำซุปต่างๆรวมถึงสลัดแล้วก็พาสต้ากับเมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าเมนูเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่านะฮะแต่ที่สำคัญแน่ๆเลยวิวสวยมากๆครับ นี่นะครับเวลารอบเปิดนะฮะถ้าจะเป็นวันธรรมดานะฮะก็จะมีรอบเดียวคือ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็จะมี 2 รอบเวลาก็คือรอบเวลา 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะฮะให้เราทานกันแบบจุกๆ 3 ชั่วโมงเลยครับคนทานบุฟเฟ่ต์นะครับ เราต้องใส่สติ๊กเกอร์ที่แขนด้วยนะฮะจะได้รู้ว่าเราจ่ายเงินจริงๆนะครับ อาหารที่นี่เป็นอาหารสไตล์ยุโรปนะฮะแล้วก็วิธีการสั่งอาหารที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะฮะเขาทำเป็นแบบเหมือน made to order เลยนะฮะ one by one เลยนะก็ก่อนอื่นนะเราเข้ามาที่ร้านที่เขาก็จะปะอันนี้ให้เราก่อนนะฮะเป็นสติ๊กเกอร์ที่ปะที่แขนนะฮะให้เรารู้ว่าเราทานอาหารที่ร้านนี้จริงๆแล้วส่วนการสั่งอาหารเนี่ยเขาก็จะมีป้ายนี่ฮะให้เราที่โต๊ะแต่ป้ายที่โต๊ะเนี่ยเวลาจะสั่งอาหารเราต้องเดินไปที่ตามเคาน์เตอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์พิซซ่าเคาน์เตอร์ ของหวานของคาวหรือซีฟู้ดต่างๆนะฮะแล้วก็เอาสแกน QR code ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกรายการอาหารจำนวนจานแล้วก็กดยืนยันแค่นั้นนะฮะแล้วก็พนักงานก็จะมาเสิร์ฟอาหารให้เราที่โต๊ะพร้อมกับความอร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งอาหารของจริงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นความอร่อยกันนะฮะแล้วก็เอาตัวบัตรตัวนี้มาสแกนที่เครื่องก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะก็ยังไม่เคยสั่งเลยมาเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะฮะ พี่ติเติ้ลฮะนี่ฮะก็จะขึ้นเบอร์โต๊ะนะฮะเบอร์โต๊ะ31ตอนนี้ที่เรา สแกนกันไปปั๊บเขาก็จะมีเมนูอันนี้ก็เป็นซุปนะครับ แล้วก็จะมีพวกเมนูสลัดนะฮะอ๋อเราก็เลือกแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมลอง ออเดอร์เป็น smoked salmon สลัดนะครับส่วน appetizer เนี่ย อันนี้ก็จะเห็นมีพวกไก่ใช่ไหมครับแล้วก็มีขนมปังอันนี้น่าทานนะฮะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดเดี๋ยวผมลองสั่งอันนี้หนึ่งก็จะมีรายการขึ้นตามนี้นะครับส่วนพาสต้า เราผมยังไม่รับดีกว่าฮะขอเป็น main dish ก่อน main dish เนี่ย ผมดูเป็น เป็ดนะครับแล้วก็ มีเป็น pork rib ไม่นะฮะเราดูเป็นเมนูสเต็กกันบ้างสเต็กเนี่ยเดี๋ยวขอสั่งเป็นเมนูสเต็กหนึ่งที่ dessert นะฮะของหวานนี่เรายังไม่ทานนะฮะพอเสร็จปั๊บเนี่ยฮะเรามาดูตรงนี้ฮะอันนี้เราก็เช็คเมนูของเราใช่ไหมครับ เช็คเมนูของเราเสร็จแล้วก็ confirm order ยืนยัน submit order อีกครั้งหนึ่งฮะแค่นี้ครับความอร่อยก็จะเกิดขึ้นบนโต๊ะเราแล้วครับ ซีฟู้ดส่วนซีฟู้ด on ice นะครับเราไม่ต้องกดที่เครื่องสั่งฮะเราสามารถที่จะมารับบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการสั่งนะครับ เราได้มาแล้ว oyster 3ตัวนะครับเครื่องเคียงก็จะมีน้ำพริกเผาหอมเจียวนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นนี่จะเป็นเคาน์เตอร์ขนมหวานนะครับ ก็สั่งเป็น made to order ทุกรายการเลยนะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับเขาก็จะมีเมนูที่ไม่มีแอลกอฮอล์ให้เราอยู่ 4 เมนูด้วยกันนะฮะแล้วก็จะมีพวกแบบ soft drink ชากาแฟนะครับแค่นี้ฮะง่ายๆเลยครับ คือในทุกวันเนี่ยเขาก็จะมี เป็นม็อกเทลนะครับให้เราเนี่ย4รายการให้เราเลือกนะครับที่นี่นะฮะเชฟเนี่ยก็จะ จัดจานแบบสวยงามมากนะฮะ เมนูที่นี่เนี่ยผมสั่งไม่นานนะฮะเดินไปยังไม่ทันกลับมาอาหารก็มากองอยู่ที่โต๊ะนี่แหละครับนี่ฮะเรามาดูนี่กันนี่น่าทานมากเลยไส้กรอกที่นี่เนี่ยเป็นไส้กรอกเยอรมันนะฮะ portion เนี่ยใหญ่มากๆเหมือนที่เราสั่งทานกันในร้านอาหารเลยนะครับแล้วก็นี่นะฮะเป็นอกเป็ดลมควันนะฮะ น่าทานสุดๆแล้วก็นี้ครับ ซี่โครงนะครับซี่โครงหมูนะครับเป็น rib นะครับแล้วก็นี้ฮะเป็นเนื้อ ออสเตรเลียนะฮะเป็นเนื้อสเต็กนะครับแต่ละ portion เนี่ยก็เหมือนที่เราสั่งเป็น à la carte ตามร้านอาหารต่างๆเลยนะครับแล้วก็ที่นี่นะเขาจัดจานมาอย่างเราทานที่โรงแรมเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูรสชาติอาหารกันก่อนว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอ เริ่มกันที่สเต็กเลยนะครับ พี่จักรทายมาเลยครับนี่โอ้สเต็กที่นี่จะออกเหนียวนิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็นแบบ medium well นะฮะ เหนียวนะแต่ว่าเนื้อนุ่ม แล้วก็หอมมากเขาราดซอส พริกไทยดำนะครับ ก็ไม่เลวฮะสำหรับเมนูนี้นะครับ อร่อย เติ้ลครับ oyster เป็นไงบ้างครับพี่
สดมากเลยครับ รสชาติแบบ มันสดแบบเหมือนเพิ่งขึ้นจากทะเลเมื่อวานเลย
ขนาดนั้นได้สปอนเซอร์หรือเปล่าครับพี่
อร่อยมากแบบ แล้วก็ไม่ แบบมันไม่คาวแบบ มันไม่คาวเลยครับกินแล้วแบบนุ่มลิ้นแบบ กัดเข้าไปแล้วแบบนุ่มละมุนแบบ กลืนแบบง่ายมากเลยครับ
แล้วเป็นไงพี่ได้สปอนเซอร์ไหมครับพี่
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยครับผม
เรามาทานกันแบบเสียตังค์นะคะในวันนี้
อืม
มาแล้วครับอันนี้อะไรครับพี่สั่งอะไรมาเนี่ยพี่
แต่ดีนะ อะไรวะ
น่าทานมาก
ไม่รู้อะ
เป็นแฮมนะฮะพี่ ว้าวซุป lobster นะครับมากับครัวซองชิ้นโตๆเลยครับ แป๊บเดียวเองฮะอาหารมาเต็มโต๊ะนี่ครับเฟรนช์ฟรายนะฮะ ก็ซอสนี่เขามีให้เราเลือก3ซอสเลย กรอบอร่อยมาก ไม่รู้เพื่อนจะได้ยินเสียงความกรอบไหมครับ
หลิบหมูครับผม โอ้โหร้านนี้แบบนุ่มแบบเอ้กูยังไม่ได้กินเลยวะ เดี๋ยวหาตอนแหลหา คิดไว้ไม่มีผิดครับมันนุ่มแบบ กัดเข้าไปแบบ ใช้ฟันแค่ประมาณสัก 3-4 ซี่แบบกัดขบเข้าไปปุ๊บ แหลกเลย ดีมากรสชาติซอสก็ดีมากครับผม เยี่ยมครับขอบคุณครับวันนี้
ข้างหน้าที่เราเห็นนี้เป็นคิปปี้ไฟชิมนะฮะก็ง่ายๆนะฮะกุ้งชุบแป้งทอดนะครับ กรอบมาก เหมือนกับกุ้งชุบแป้งทอดแท้ที่ตลาดสดเลยฮะในสมัยก่อนตอนเด็กๆฮะนึกถึงแบบนั้นเลยครับ
อันนี้ไส้กรอกของทางร้านนะครับ มันนุ่มมากครับดูข้างในนะครับ ครับ
ที่นี่ จ่ายแค่ 999 ทาง
995
ร้านมีน้ำเก๊กฮวย มึงกดเบียร์อะไรมา
โคบูเบียร์ช้าง
อ๋อมีน้ำเก๊กฮวยตาช้างให้
มีฟองด้วย
เนื้อนี่มาแบบจานแบบหอมๆเลย แล้วก็เนื้อแบบพอดีเต็มคำเลยนะครับ เมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ ผมแนะนำเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาชิมสปาเกตตี้ผัดแห้ง กับเนื้อนุ่มๆโอ้โหยาวแบบเป็นเส้นเลยนะฮะเดี๋ยวขอชิมดูก่อน ลงตัวลงตัว เนื้อล่ะ นุ่มมาก อร่อย ลาซานญ่าสัญชาติอิตาลีนะครับ
รสชาตินุ่มนวลเนื้อเส้น นุ่มหอมแล้วก็น้ำมันมะกอกชั้นดีนะครับ นี่ประเทศอะไรนะ โอ้โหประเทศอิตาลี นี่โอ้โหหนังกรอบ ทอดได้แบบได้ที่ดีมาก ดีครับดี
พาสต้าเบคอนนะครับ กับเนื้อหมู3ชั้น มาแล้วครับ ถึงเมนู Black Mussel Steam นะฮะก็เป็นหอยแมงภู่ดำนะครับ อบกันนะแบบ steam นะฮะเดี๋ยวเรามา ชิมกันดูก่อนโอ้โหที่นี่หอยแมงภู่ดำตัวใหญ่มากนะครับ บอกเลยว่าบางที่เนี่ยที่เป็นแบบ à la carte เนี่ยจ่ายเป็นจานๆยังไม่ตัวใหญ่เท่านี้เลยนะครับ แต่ที่นี่นี่เป็นบุฟเฟ่นะครับ สดด้วยอ่ะ ทานคู่ขนมปังจิ้มซุปเนี่ย อร่อยสุดยอด อันนี้เมนูใหม่ๆนะฮะที่เพิ่มมาอยู่ในไลน์บุฟเฟ่เลยนะครับ บูเชตต้านะครับกับมะเขือเทศ ครับของหวานเราจะสั่งอะไรบ้างเนี่ยพี่
ชีสเค้กครับ
ชีสเค้กครับหนึ่งครับมีอะไรครับ
เอา นี่
crème brûlée ครับพี่
นี่เอาไหมช็อกโกแลตมูส
เอาครับช็อกโกแลต and mousse ครับ
แอปเปิลมูส crumble
เอาอะไรครับ เอาอะไรครับช็อกโกแลตลาวาใช่ไหมครับอันนี้อะไรต่อครับ
อุ้ยทีรามิสุว้าว
โอเคครับอันนี้นี่มันนี่นะฮะ
เอานี้ด้วยเหรอ
เอาด้วยมาสั่งมาเลย
8อย่าง
มีก็
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะครับโอ้ของหวาน8อย่างนะครับ จัดกันหมดจัดกันหมด เดี๋ยวเราช่วยกัน ไอศครีมนะมี3รสนะมีบลูเบอรี่นะ cookie and cream แล้วก็แมคคาเดเมียนะครับ โอ้แต่ละเมนูนี่ จัดกันมาแบบจัดเต็มเลยครับดูดีทุกเมนูเลยครับ โอ้โหแบบน่าทานมากนะผมบอกได้เลยว่า ถ้าทานอย่างนี้เนี่ยที่ร้านอาหารที่อย่างน้อยจานนึงก็ต้องมีประมาณแบบเกือบ200 บาทนะฮะอย่างถูกที่สุดนะครับ
อันนี้คือเด็ด อันนี้คือเด็ดสุด ความชอบส่วนตัวนะ
บอกได้เลยครับว่าขนมหวานที่นี่เนี่ยแต่ละจานนี่แบบ สุดยอดฮะจัดจานที่สวยมากนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นชีสเค้กนะครับ พี่ต้นครับเป็นไงบ้างพี่ร้านนี้สำหรับเมนูของคาวก่อนเลยพี่
สำหรับเมนูของคาวนะครับ ผมว่าทุกอย่างละมุนอร่อย เนื้อก็นุ่ม รสชาติดี ทุกอย่างดีหมดเลยครับ ไม่ติเลย
แล้วส่วนของหวานนะพี่
ของหวานนี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่
เนี่ยฮะวันนี้เราก็
รสชาติดีหมดทุกอย่าง
จัดเต็มของหวานนะฮะเขามีทั้งหมด 8 เมนูด้วยกันนะครับ ก็สำหรับที่นี่ร้านชื่อร้านเนี่ยนะพี่
Vantage Point
แวนเฮดพอย
Vantage Point นะฮะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ชั้น 2 นะฮะก็ราคาสบายกระเป๋า แต่ว่าเราก็อิ่มท้องกลับบ้านกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บาย
ชน
เออ